นี่คือแท่นเครื่องนะครับ แบบรูสล็อต สามารถตั้งโซ่ได้ ตึงหย่อนได้นะครับ โอกาสที่สเตอร์ตัวนี้จะทำแล้วไม่จบ คือเราลดหย่อนได้ พอลดหย่อนปุ๊บโซ่มันไม่พอดีนะครับ พอโซ่ไม่พอดีปุ๊บ ถ้าเราไม่ทำรูสล็อตตัวนี้ โอกาสมาตั้งโซ่มันจะไม่พอดี นี่เราจะสล็อตรู สล็อตไว้รูเครื่องไว้ ก็ถ้าเกิดสเตอร์เล็กลงปุ๊บโซ่มันยาวขึ้นหรือว่ายังไงนะครับ มันก็จะสามารถเดินหน้าหรือถอยหลังได้ฝั่งละประมาณ2เซนนะครับ เหลือเฟือนะครับผมจังหวะของโซ่สักเซนหนึ่งก็โอเคละ พอให้โซ่ตึงได้ อันนี้โซ่ก็จะตึงพอดีนะครับ อันนี้เราก็ยังไม่ได้ขันให้มันตึงอะไรมากนะครับ ก็อันนี้ก็ลองคล้องไว้ก่อนโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็คือเกือบตึงละ แล้วก็อันนี้เดินหน้าได้อีกประมาณ2เซนนะครับ หน้า2เซน ถอยหลังได้อีกหลายเซนเลยนะครับผม3เซนกว่า อันนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมเพลานะครับผม พอจับจังหวะได้แล้ว จังหวะของโซ่ตรง อะไรตรงปุ๊บเราก็มาเดิน ที่เพลา ส่วนตัวนี้เราจะมีดามนะครับ ดามตัวนี้แล้วก็โยงไปด้านหน้านะครับ แท่นมอเตอร์จะไม่กดตัวลงนะครับผม ส่วนแบตไม่น่าจะดามนะครับผมเดินไว้แค่นี้ก็โอเคไหว จากกำลังของแบตนะครับ คือต้องการไม่ให้ ตัวนี้ มันดูเยอะเกินไป ถ้าเกิดเราเอาเหล็กมารับปุ๊บมันดูไม่สวยนะครับ มันเยอะเกินไป เราก็จะทำประมาณแค่นี้นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกัน ล่างอีกทีนึง ให้เหล็กมันเป็นแนวตั้งครับ มันก็จะแข็งแรงไปอีกนิดนึงนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวมาดูโอเค จัดการเลย เชื่อม เดี๋ยวเอาไอ เสื้อกันสะเก็ดไฟมาปิดมอเตอร์ก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ จุดวางมอเตอร์นะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวประกอบเสร็จเชื่อมตรงนี้เสร็จเดี๋ยวใส่ล้อแล้วก็จะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่าเสร็จแล้วมันจะออกมาประมาณไหน ใครสนใจก็ สั่งได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเดินงานต่อนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เสร็จแล้ว